สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุลมที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักหลังกุมภาพันธ์หรือว่า สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นั่นเอง โดยคลิปจะเป็นการสุ่มพลังงานไม่สามารถตรงได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วก็ดูเป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์จะดีที่สุด แต่ถ้า สาม เดือน หก เดือนปีนึงนะคะ เลื่อนผ่านมาเจอเห็นหัวข้ออยากจะกดเข้ามาดูจังเลย มันก็เป็นไปได้นะว่าพลังงานเราน่าจะไปเชื่อมโยงถึงกันได้ณช่วงเวลานั้นๆนะคะ ก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปดูได้นะคะออมขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกๆคนเลยนะคะ ที่เมตตานะคะโอนเงินกันเข้ามานะคะ เพื่อสนับสนุนช่องนี้ตามเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ของคุณมีส่วนช่วยน้องลักกี้กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมาร่วม เก้า ปีแล้ว ใครอยากรู้จักน้องให้มากขึ้นนะคะ กดเข้าไปดูได้ที่แถบชุมชนที่หน้าช่องออมเนาะแถบชุมชนมันจะอยู่ในๆหน่อยนะ เลื่อนตามขวางนะวิดีโอ playlist เกี่ยวกับอะไรเงี้ยนะ แล้วก็จะมีชุมชนอยู่ลองไปดูได้เลยนะคะ ตอนนี้น้องก็รักษาปอดอักเสบถุงน้ำดีแตกผ่าฝีใต้ตาอยู่นะคะ ก็ทุกๆคนก็มีส่วนช่วยทำบุญกับน้องด้วยนะคะ เงินในส่วนนี้จริงๆออมเอาไปทำบุญทำทานบ้างด้วยแหละ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยหมดกับน้องเยอะก็เลยเก็บไว้ให้น้องก่อนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะตกถึงท้องแม่หมอแม่หมอออมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ใครอยากให้เงินก้อนนี้นะคะ ตกถึงปากถึงท้องแม่หมอก็ฝากช่วยกันรบกวนนะคะ แบบว่าสนับสนุนช่องกันมาเยอะๆได้เลยนะคะ ช่องทาง Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่ส่งกันเข้ามาก็ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันนะ ดูดวงส่วนตัวยังสามารถแอดไลน์สอบถามคิวได้นะคะ รายละเอียดอยู่ข้างล่างนี้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์หรือคอมเมนต์ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการแสดงออกว่าสนับสนุนช่องนี้รักช่องนี้รักหมอออมรักน้องลักกี้หรือว่าเป็นแฟนคลับใดๆก็ได้หมดเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่รักกันมาโดยตลอดค่ะ เอาละค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมที่สถานะไม่ชัดเจน ขอดูหน่อยค่ะว่า ตอนนี้นะคะคุณ กับคู่กรณีของคุณนะ ที่สถานะไม่ชัดเจนกันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ธาตุลมกับคนของคุณที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอดูตอนนี้ก่อนเลย มีไพ่ชาวกุมนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เออเป็นความสัมพันธ์ในเชิงกักกักเนาะ นะ แล้วก็เหมือนไม่ได้ผูกมัดอะไรกันก็หลวมๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ บางคนข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์หรือว่าข้องเกี่ยวกันในลักษณะช่วยกันทำอะไรบางอย่างเป็นคนในสังคมร่วมกันอะไรเงี้ย รูปแบบความสัมพันธ์น่าจะออกไปในเชิงคนคุยนะ นะคะ โอ้แต่ก็โดดเด่นคนที่ทำอะไรร่วมกันด้วยเช่นเดียวกันเลยนะ นะคะ เอ่อมีไพ่ชาวตุลเพิ่มขึ้นมาอาจจะมีการดูแลเกื้อกูลกันและกันก็ได้นะดูแลกันตามหน้าที่การงานการเรียนดูแลกันตาม เอ่อ เปกันก็ได้อ่านะคะดูแลกันแบบ ในเรื่องของเงินทองก็ได้เช่นกันนะคะ จากไพ่จริงๆแล้วดูเป็นคนคุยที่ค่อนข้างออกไปทางจริงจังความจริงจังเกิดจากความสัมพันธ์ในเชิงกักกักที่แบบเหนียวแน่นนะคะหรือความจริงจังนั้นเกิดจากสังคมสิ่งแวดล้อมร่วมกันหรือว่าทำธุรกิจ นะคะเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องจำเป็นก็ได้เช่นกันจ้ะนะ อืมเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจังอะจากไพ่อะนะคะ ชึบอืม ดูค่อนข้างจริงจังแต่น่าจะไปกันแบบกักกักนะ จากไพ่นะกักกักกัน อืม อ่ะปัจจุบันเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะปักหลังกุมภาจะเป็นยังไงบ้างไม่ชัดเจนธาตุลมปักหลังกุมภา มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนนะคะ วันอังคารพิจิกเมษ ปักหลังกุมภา ความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเหมือน ไม่ได้ผูกมัดอะไรกัน friend with benefit มากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนหรือความสัมพันธ์ที่ข้องเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ นะคะความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเป็นอิสระจากกันนะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ชอบอิสระเนี่ยเอาว่ามันน่าจะมีการถูกจับตามองโดยอีกฝ่ายหนึ่ง เออถูกถูกจับตามองนะคะ โดยอีกคนคนหนึ่งซึ่งออมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวปักหลังกุมภามันจะมีความเหนื่อยเหนื่อยอะไรขึ้นเกิดขึ้นก็ได้การจับตามองกันการจับผิดกันจนรู้สึกเหนื่อยใจของทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือทั้งคู่ก็ได้นะก็เลยทำให้เกิดเป็นสถานการณ์แบบโป๊ะแตกปี้แตกวีนแตกเกิดเหตุปุบปับฉับพลันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เออก็เลยเป็นไปได้ว่าจะมีเรื่องราวที่เสียความรู้สึกกันนะคะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า เออไม่ไม่ไม่ค่อยชอบใจนะไม่ค่อยถูกอกถูกใจไม่ไม่ค่อยตรงจริต นะคะกับความรู้สึกสักเท่าไหร่ค่ะ อืม น่าจะเพราะความเหนื่อยความทุ่มเทความรับผิดชอบหรืออะไรบางอย่างเนี่ยแหละนะที่จะทำให้เกิด เอ่อความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีนะเป็นสถานการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเจ็ดดาบคืออะไรเนี่ย เจ็ดดาบ อืม เจ็ดดาบเนี่ยบางครั้งสถานการณ์ที่ถูกจับผิดจับตามองนะคะ จะดันไปรู้ไปเห็นนะคะว่า เอ๊ะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ดันแบบว่ามีอะไรบางอย่าง เคลือบแคลงแอบแฝงลับลมคมในบางอย่างก็ได้ค่ะ อืม อืม มีโอกาสที่ <tsk> ต้องพูดตรงๆนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจจะแบบ ไปเจอสถานการณ์ใหม่ๆ อะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ เกิดความเหนื่อยความงอนแง่นอะ คือในที่นี้มันอาจจะเป็นคนใหม่ๆที่มันเข้ามาแทรกก็ได้นะคะ คนใหม่ๆที่อาจจะเข้ามาแทรกก็ได้ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปขยายด้วยความรู้สึกดีกว่านะ ว่า เอ๊ะ แบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นดูละเอียดเรื่องความรู้สึกละกันนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุลมฝั่งเขามีโอกาสจะรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาวพิจิก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ฝั่งเขาจะรู้สึกยังไง กับคุณนะ อืม อ๋อมีความรู้สึกว่าเขาอะเหมือนกับจะบอกว่าตัวคุณเองมีการเพิกเฉยหรือเมินเฉยกับสิ่งที่เขาพยายามบอกอะไรบางอย่าง อืม เหมือนกับเขาพยายามที่จะส่งสารหรือสื่อสาร นะคะ หรือคาดคั้นคาดโทษก็ได้นะ อะไรก็ตามเนี่ย แต่ว่ามันมันมีการแบบเฉยเฉยถูกเฉยเมยอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าเขาต้องอยากพูดคุยอยากสื่อสารอยากอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ ความรู้สึกอะ อืม เหมือน เขาอยากที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันขยับอะแต่ว่ามันยังหาทางไม่ได้ก็ได้ค่ะ เขาอยากจะขยับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์การพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าการพูดการจาการอะไร การไม่รับรู้ไม่รับทราบไม่รับเห็นนะคะ การบล็อกปิดกั้นความรู้สึกต่างๆ มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่ค่อยชอบใจในสถานการณ์นี้แสดงว่าเขาอยากพูดอยากคุยอะไรบางอย่างกับชาวธาตุลมนะคะ เพื่อ เหมือนกับ เพื่อประคับประคองสถานการณ์นะคะ เพื่อประคับประคองสถานการณ์ไว้แต่มันจะ เหมือนกับไม่ได้รับการตอบสนองก็ได้นะคะหรือว่ามันมัน คุณไม่ค่อยสนใจในสิ่งที่เขาพยายามสื่อสารก็ได้ อืม งั้นไหนลองดูความรู้สึกชาวธาตุลมก่อนสิอ่ะแล้วชาวธาตุลมคุณรู้สึกยังไงกับเขา ตัวคุณดูไม่ค่อยแน่ใจ ในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ คุณก็เลยจะออกแนวแบบ เออก็ก็จะมีความเอาแต่ใจในมุมตัวเองไงก็ก็ รู้สึกไม่แน่ใจในสถานการณ์นี้ คุณก็เลยมองว่าฉันเอา เอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย อืมเนื่องจากสถานการณ์นี้นะคะมีเรื่องดราม่าน้อยใจมีมีรอยร้าวมีระยะห่างอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจในความสัมพันธ์นี้ อืมก็เลยอาจจะ อยากทำอะไรก็ตามเพื่อเพื่อที่จะเป็นความสุขของตัวเองนะคะ แล้วคุณก็ไม่ชอบความคลุมเครือไม่ชอบอะไรก็ตามที่ต้องมานั่งเดาอะเหมือนใจร้อนไม่อยากเดาไม่อยากรอไม่ชอบความคลุมเครือ อืมตัวคุณเองก็รู้สึกว่า จะทำอะไรก็ทำเถอะอย่างเงี้ยจะพูดอะไรก็พูดเถอะจะทำอะไรก็ทำเถอะไม่ต้องอมพนำงึกงักอะไรอย่างเงี้ย อ่ะแต่ทำไมเขาถึงมองว่า อยากพูดอยากคุย แต่เหมือนมันมัน แล้วทำไมเขารู้สึกแบบนี้กับลมอ่ะทำไมเขารู้สึกแบบนี้กับลม มีไพ่ชาวกันนะทำไมเขารู้สึกแบบนี้กับลม เขาแค่อยากให้ควบคุมอะไรอะไรก็ตามมันมันเป็นไปอย่างใจเขาไงคือแค่ว่าการกระทำบางอย่างที่ชาวธาตุลมนั้น อยากจะแสดงออกไปในเชิงคุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอ่ะคุณอยากจะทำอะไรตามใจฉัน แต่เขากลับอยากควบคุมคุณอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าการพยายามอยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรบางอย่างมันไม่ค่อยได้รับการตอบสนองหรือตอบรับที่ดี เพราะว่าตัวคุณเองก็เอาความสุขเขาเป็นที่ตั้งส่วนเขาเองก็อยากจะควบคุมความสัมพันธ์นี้ไว้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยออกแนวเหมือนจับปูใส่กระด้งอ่ะเขาอาจจะมองว่าชาวธาตุลมเหมือนปูเลยเนาะ เออจะจับใส่กระด้งก็ไม่ไม่ยอมอยู่หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ไงเหมือนกับเขาไม่ควบคุมคุณไม่ได้อ่ะ เขาก็เลยรู้สึกเออมันไม่ค่อยได้อย่างใจมัน อยากจะควบคุมอะไรอะไรทุกอย่างให้มันแบบเด็ดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดส่วนตัวชาวธาตุลมก็อยากจะทำอะไรเพื่อความสุขส่วนตัวของตัวเองมากกว่า เออเอามองว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปอ่ะ เขาจะทำยังไงต่อไปกับคุณนะมีไพ่ชาวกุมค่ะ ชาวพฤษภ เขาจะทำยังไงต่อไป อืม คือเขาอาจจะมีข้อความหรือการพูดการสื่อสารอะไรบางอย่างถึงสิ่งที่เขาไม่ชอบ อืมอาจจะเป็นการพูดประชดหรือว่าเอ่อเป็นการพูดอะไรบางอย่างในเชิงสอนสั่งหรือว่าในเชิงบอกกล่าวเหมือนกับว่า ตัวเขาเองคงจะ ประมาณว่า สิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ควรทำหรือสิ่งที่มั่นคงมันคือสิ่งนี้อะไรอย่างนี้ไง แล้วมันก็จะเป็นการพูดในลักษณะที่แบบทำให้รู้สึกไม่ดีอ่ะ อืมเป็นการสอนเป็นการบอกเป็นการ ออกคำสั่งหรือว่าอะไรสักอย่างค่ะ อืมคือเขาจะพูดเขาจะสื่อสารในสิ่งอะไรก็ตามที่เขาไม่ชอบนะ ที่มันไม่ถูกต้องตามกรอบความคิดเขาอะเรื่องความเชื่อทางศาสนาก็ได้หรืออะไรก็ได้นะ เขาจะทำยังไงกับลม เขาจะทำยังไงกับลม อารมณ์เหมือนเขาอยากจะขวางทางน้ำไม่ให้ไหล แต่เขาทำไม่ได้ อารมณ์เหมือนอยากขวางทางทางน้ำไม่ให้ไหลแต่มันทำไม่ได้ ก็เลยทำได้แค่เว้นระยะ นะคะทำได้แค่ เออเป็นการพยายามเข้าหาเพื่อขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ย อืมสถานการณ์เนี้ยเหมือนเขาเองจับปูใส่กระด้งหรืออยากจะขวางทางน้ำไม่ให้ไหลแต่เขาทำไม่ได้มันมีกลิ่นตุตุประมาณว่าชาวธาตุลม จะไปจากเขาหรือเปล่าอ่ะแล้วชาวธาตุลมจะทำยังไงกับเขาคะดูสิ เมื่อกี้มีบอกว่ามีไพ่ชาวกุมชาวพฤษภนะ แล้วชาวธาตุลมจะทำยังไงกับเขาไม่ชัดเจนธาตุลมคุณจะทำยังไงกับเขา ไม่ชัดเจนธาตุลมคุณจะ ทำยังไงกับเขา ไปไปมามาค่ะ ตัวชาวธาตุลมอาจจะรู้สึก ผิดบางอย่างหรือว่า รู้สึก เสียใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำยังไงกับเขา คืออย่างนี้นะ บางเคสเนี่ยชาวธาตุลม คุณออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ไปคบคนเก่านะ บางคนจะเป็นประมาณว่าไปออกจากตรงนี้แล้วก็กลับไปหาคนเก่า นะคะ ที่ที่มันอาจจะยังตัดขาดกันไม่ได้หรืออะไรเงี้ย แต่ในบางเคสออมมองว่าชาวธาตุลมอาจจะกลับกลับก็ก็กลับมาหาเขาอยู่ดี อะไรอย่างเงี้ย ชาวธาตุลมจะทำยังไงกับเขา อารมณ์เหมือนแบบ จะไหลไปเขาเอาเขื่อนมากั้น มันก็สำเร็จส่วนหนึ่งนะ แสดงว่าเขาก็ สร้างเขื่อนสำเร็จส่วนหนึ่ง คือมันก็ทำให้คุณชะงักได้อะค่ะ อืม อารมณ์มันเหมือนก็ทำให้ชาวธาตุลมชะงักได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะยังต้องอยู่อันเนื่องมาจาก เช่น เอ่อ มันผูกพันนะ เออ หรือสอง มัน มันมีความเป็น เขาเรียกอะไรอะ คนในสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเดียวกันมันก็ต้องอยู่อยู่ดี อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง อ้าว แล้วอย่างงี้ เอ่อ ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ออมถามก่อนสิ ตัวชาวธาตุลมคุณต้องการเลิกกับคนคนนี้หรอ ชาวธาตุลมคุณอยากไปจากเขาหรืออยากเลิกหรืออยากยังไงคะ ชาวธาตุลมคุณอยากไปจากเขาหรืออยากเลิก อ๋อ อยากเลิก คือแต่ว่ามัน move on เป็นวงกลมอยู่อะ อืม พยายามจะนิ่ง พยายามจะแบบ เฮ้ย เย็นชาห่างเหินนะคะ หรือไม่อย่างนั้นคือต้อง ต้องแบบเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันดีนะ อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีเงื่อนไขแค่สองอย่างเท่านั้นแหละ คือเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ให้มันเลิศให้มันดีไปเลย หรือไม่อย่างนั้นก็คือแบบ แบบ พอเถอะอะไรอย่างเงี้ย เพียงแต่มันยังตัดขาดไม่ได้ไง มันเลยมีพลังงานในเชิง move on เป็นวงกลมไง นึกออกใช่ไหม เออ คือจะไปก็ยังกลับมาส่อง คือจะไปก็รู้สึกแย่ นะคะ ในบางคนเนี่ยอยากมีอนาคต อยากประคับประคองทำให้มันดี แต่มันก็ยังไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง อ่ะ ขอดูฝั่งเขาซิ อ่ะ แล้วไม่ชัดเจนธาตุลมฝั่งเขาเองเนี่ย คือเขา จริงๆแล้วเขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาต้องการอะไรจากจากคุณ มีไพ่ธนูนะ ก็ต้องการความสุข แต่บางคนอยากเก็บคุณไว้แบบ เงียบๆอ่ะ อืม เขาต้องการให้ค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ไปกันแบบสนิท ไปกันแบบ บางคนก็เป็นเรื่องผลประโยชน์นะคะ ไปกันแบบ เออ ให้มันมีจุดมุ่งหมายปลายทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบก็เป็นเพื่อการเติมเต็มความสุขให้กับตัวเขาเอง หรือว่า เอ่อ เก็บเอาไว้ในมุมมืดมุมอับอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง สิ่งที่เขาต้องการคือทำยังไงก็ได้ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสุขของเขา เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ หรือว่าเป็นเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ทำยังไงก็ได้ให้ชาวธาตุลมยังอยู่ยังป้วนเปี้ยนนะกลับมาอย่างนี้ก็ได้ไง ทำยังไงก็ได้ให้คุณรอเขาอยู่รอคอยการเปลี่ยนแปลงนะอะไรอย่างนี้ก็ได้ อืม ไม่อยากให้คุณไปไหนอะทรงนั้นอะ เอ้าแล้วอย่างนี้ทิศทางมันจะเป็นยังไงจ๊ะ ไม่ชัดเจนธาตุลม ทิศทางค่ะทิศทาง ทิศทางความสัมพันธ์มีไพ่มังกรวันอาทิตย์ มันไปกันยาก คือความสัมพันธ์เนี้ยมันติดตรงที่อะไรรู้ไหมหนึ่ง มีหนี้สินร่วมกันสองมีเรื่องผลประโยชน์ร่วมกันสามมีลูกมีเต้าร่วมกันสี่ มีมีความตัดไม่ได้ขายไม่ขาดบางอย่างอะนะมีภาวะการตัดสินใจไม่ได้บล็อกปิดกั้นอะไรอย่างนี้ด้วยแล้ว มันแต่ว่าต่อให้มันมันมันดูตัดขาดกันยากด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันไปต่อกันยากเนื่องจากทิฐิมานะการอยากเอาชนะการตัดสินใจไม่ได้การไม่เปิดใจการบล็อกปิดกั้นมันก็เลยทำให้ทิศทางความสัมพันธ์น่ะมันจะออกไปในในแนว ไม่ถูกเลือก ไม่ถูกตอบสนอง นะคะเอ่อออกไปในแนว อยากเอ่อ แตกหักเอาชนะซะมากกว่าคืออย่างเก่งก็แค่ป้วนเปี้ยนกันแบบด้วยเรื่องของโปรเจกต์นะคะการสนับสนุน support หรือว่าอย่างเก่งก็ป้วนเปี้ยนกัน เพราะว่าอะไรยังพึงพอใจนะคะที่ จะยังได้รักใคร่ชอบพอหรอหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีการคาดโทษหรือว่ามันมีการขีดเส้นไปแล้วว่ามันต้องเป็นแบบลับลับๆเออมันเปิดเผยไม่ได้นะคะมันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ที่คาดเดา อนาคตไม่ได้อะ มันก็เลยทำให้เออมันจะไปกันยากหน่อยไงอ่ะงั้นสุดท้ายไม่ชัดเจนธาตุลมพวกคุณจะยังได้ไปต่อกันไหม ไม่ชัดเจนธาตุลมพวกคุณจะยังได้ไปต่อกันไหมคะจะยังได้ไปต่อกันไหม จะยังได้ไปต่อกันไหม มันก็ไปกันแบบแกนแกนไปกันแบบเบื่อเบื่ออยากอยากไปกันแบบเซ็งเซ็งไปกันแบบ ฮะมันจะเป็นความรักที่ดีได้ยังไงแต่มันดันอะไรอะมันมีแรงดึงดูดมันดันเป็นเพื่อนร่วมงานมันดันแบบถูกใจคลิก เคมีเข้ากันได้อะไรเงี้ย เออมันก็เลยจะทำให้ไปกันแบบใช้คำว่าแบบไปกันแบบแกนๆหน่อย นะคะ อืม ไปกันแบบแกนๆเลวร้ายที่สุดก็คือไม่สนใจกันละ พอเหอะอะไรเงี้ย เออพอเหอะฉันขออยู่คนเดียวดีกว่าแต่ว่ามันปิดสองถ้วยอะ ยังไงยังไงซะเอามองว่ามันยังมีโอกาสที่จะ ได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันอยู่ไงอืมนะคะประมาณนี้อะดูข้อความซิ ไม่ชัดเจนธาตุลมเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุลมเขาอยากบอกอะไรคุณ ไม่ชัดเจนธาตุลมเขาอยากบอกว่า เขาบอกว่าเขานอนไม่หลับเมื่อนึกถึงอนาคตของเรา นะคะ เซ็กส์เซ็กส์เซ็กส์ออมบอกแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยบางทีมันไปรอด ไปไหนกันไม่พ้น เพราะว่ามันมีแรงดึงดูด มันเป็นเรื่องเคมีทางกายอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง ที่ออมอ่านไปเมื่อกี้ เขาอาจจะต้องการเซ็กส์จากคุณ เขาฝันถึงคุณด้วย ฝันเปียกหรือเปล่า <laughs> เขาบอกว่าเขาไปจากชาวธาตุลมก็เพราะว่าชาวธาตุลมไปบอกอะไรเขาสักอย่างไม่รู้ค่ะ เขาใช้กฎแรงดึงดูดกับชาวธาตุลมด้วยนะ โอมจงมา โอมจงรัก โอมจงหลง โอมจงอยู่ <laughs> อ่าเขาถามว่าชาวธาตุลมจะเลือกเขาไหมค่ะ รออ่ะเขารอคุณอยู่หรืออยากให้คุณรอเขานะ เขาบอกว่าชาวธาตุลมมาตัวเลือกเยอะ ช้อยเยอะ เธอต้องเป็นคนเลือกนะ เวลาไม่ถูกเลยเนาะสำหรับเราเนี่ยไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาเลย เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นเหมือนความฝันเลยอะทำได้แค่ฝันทำได้แค่หวังหรือเปล่า yes ใช่เลย ความสัมพันธ์นี้มันเป็นได้แค่ฝันหรือเปล่านะคะ พอตื่นมาก็ หายวับไปกับตาแล้วหรือเปล่านะคะ เอาละฝากนะคะสนับสนุนช่องด้วยเบอร์บัญชีใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากเอ่อ subscribe ให้ถึงแสนเร็วๆเถอะ เดี๋ยวจะเอาโล่เงินมาแปะแถวๆนี้นะคะ แล้วก็จะได้แบบแจกของรางวัลฉลองแสนซับกันวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย